สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง Jea Story กันอีกครั้งนะฮะวันนี้นะครับเราไม่ได้อยู่กับการตกปลาหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือช่างใดๆนะครับแต่เราอยู่กับเจ้านี่ครับกรรไกรตัดกิ่งอุปกรณ์ทำสวนนะครับจากแบรนด์เนี่ยฮะ อูเนีย ยูเนียนหรือ UNIOR อะไรสักอย่างหนึ่งก็แล้วแต่จะเรียกครับแต่ผมขอเรียกว่าแบรนด์ อูเนียก็แล้วกันนะครับ UNIOR อูเนียนะครับสำหรับวันนี้นะฮะเราอยู่กับกรรไกรตัดกิ่งไม้ทั้งสองรุ่นนะครับคือรุ่น ห้าสี่ศูนย์ เอ นะครับจะเป็นรุ่นปากโค้งนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่น ห้าสี่ศูนย์ ซี นะฮะจะเป็นรุ่นปากแหลมปากตรงนั่นเองนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวัสดุของทั้งสองรุ่นนี้เป็นยังไงซึ่งแน่นอนว่าเจ้าสองรุ่นนี้ลักษณะการออกแบบและการใช้งานเนี่ยมันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงอยู่แล้วนะครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ไปชมกันเลยครับ ครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูตัวแรกกันก่อนนะครับตัว ห้าสี่ศูนย์ เอ นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าเจ้ารุ่นปากโค้งนะครับ เจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็นกรรไกรตัดกิ่งทรงแบบปกติทั่วไปธรรมดานะฮะ แต่ว่า เขาเนี่ยจะทำด้ามเป็นอลูมิเนียมนะฮะ ด้ามจะเป็นอลูมิเนียม ก็ไม่ใช่ว่างานจะเนี้ยบอะไรมากนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้ข้างซองเขาเขียนมาว่าเป็น heavy duty นะครับสำหรับงานหนัก อันนี้เป็นอลูมิเนียมอลูทุยอลูมิเนียมหล่อนะครับด้ามสปริงยันนะฮะก็จะเป็นแบบ ก้านสปริงยันตรงกลางนะครับก็มีความนิ่มนวลดีนะฮะแต่ว่าความทนทานนี่ไม่รู้นะอนาคต ก้านสปริงก็ขนาดไม่เล็กไม่ใหญ่นะแล้วก็จะมีเหมือนล็อกกับ ปิ่นปักข้างในนะฮะ ตัวใบมีดที่ล็อกกับด้ามก็จะใช้ สกรู สกรูหัวฟิลิปธรรมดานะฮะล็อกสองชั้น นะครับแต่ละด้านนะอันนี้ก็ยังมีเหมือนเป็นตัว ช่องสำหรับเทหล่อ ด้ามลงไปนั่นเองฮะแล้วก็ตัวนี้ จะเป็นหัวน็อตนะครับจะเป็นหัวน็อตที่ ใช้ นัดหกเหลี่ยมในการล็อกเอาไว้นะครับน้ำหนักเบามากนะตัวนี้น้ำหนักประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบหรือเก้าสิบเอ็ดกรัมเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะฮะตอนที่ผมชั่งนะครับ นี่ฮะ สาเหตุที่เบาก็เพราะว่านี่ครับในส่วนของด้ามมันนะฮะเป็นโพรงแบบนี้นี่เอง นะครับก็คือจะมีความหนาของด้ามรอบๆประมาณนี้ ทั้งคู่นี่เหมือนกันนะครับทั้งรุ่นตัว ห้าสี่ศูนย์ ซี เป็นเหมือนกันนะด้ามก็จะเป็น ช่องโพรงนะครับ ตัวนี้ด้ามล็อกเป็นพลาสติกนะตัวขาล็อกด้านหลังนะฮะเป็นพลาสติก นะตัวนี้แล้วก็จะมียางรองตรงนี้นะครับตรงคอ เห็นไหม เห็นไหมตรงคอเนี่ย อืมจะมียางรองครับเดี๋ยวนี้ โอเคเรามาพูดถึงตัว ห้าสี่ศูนย์ เอ กันก่อนนะครับ ห้าสี่ศูนย์ เอ เนี่ยก็จะใช้ตัดงานที่เป็นกิ่งไม้ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับตามสเปคเขาคือนี่ ตัดได้ diameter ของกิ่งไม้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบมิลลิเมตร นะครับก็คือเจ้าตัวนี้ตัดสบายๆผมก็ยังไม่เคยลองนะ เดี๋ยวผมจะลองหาตะกงตะเกียบไม้มาตัดให้ดูนะครับความคมซึ่งยี่ห้อเนี้ย UNIOR หรือ UNIOR เนี่ยผมว่ามัน ระดับแบรนด์อุตสาหกรรมแล้วนะเออมันเขาจะดังมากเลยในเรื่องของอ่าประแจแหวนข้างปากตายนะครับ ในโรงงานผมเนี่ยใช้ยี่ห้อนี้กันแบบเยอะมากนะครับ โอเค อ่ะเรามาดูตรงนี้นะครับตัวล็อกเป็นพลาสติกแบบเหนียวนะตัวนี้พับได้นะครับเพื่อหลบไม่ให้เกะกะนะ แล้วก็ความพิเศษของมันคือนี่ฮะเวลากดชึบ เด้งล็อกเองนะฮะอัตโนมัติ นะ โอเคตัวยางนี่ก็ไม่ใช่ยางนุ่มอะไรนะก็จะเป็นเหมือนเอาท่อหดมาสวม เฉยๆนะครับเพื่อเพื่อปิดร่อง ตรงกลางร่องของการที่ว่า ขุดเอาเนื้ออลูมิเนียมออกไป นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้ราคาสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ สำหรับเจ้า ห้าสี่ศูนย์ เอ อ่ะเอาละครับเดี๋ยวเราจะมาลองตัดตะเกียบกันดูนะฮะก็ ผมไม่มีกิ่งไม้ก็จำลองว่าตะเกียบที่เราแถมมาตามพวกร้านหมูกระทะอะไรเนี่ยเป็นกิ่งไม้กันแล้วกันมาลองดูนะครับว่าการตัดเนี่ยเขาออกแบบดีไซน์มาแบบทดแรงดีไหมเหมือนของแพงๆนะครับ อ่ะ อืม โอ้โหถือว่า ก็โอเคนะแต่ถ้าเราแบบ ล็อกตำแหน่งไม่ดีตัวนี้มันก็จะล็อกนะครับสำหรับใครที่เกะกะนะก็พับเข้ามาไว้อย่างนี้เลยเวลาใช้งาน นะครับ ตรงนี้คมเหมือนกันนะตรงนี้ก็คมนะครับระวังนะตรงไอ้ตัวประคองใบเนี่ย โอเคก็ถือว่าคมได้มาตรฐานของแบรนด์นะครับ UNIOR ตัวนี้นะ นะครับ การเก็บงานใบมงใบมีด เห็นไหมฮะ ถือว่าไม่ได้สวยงามเหมือนแบรนด์ดังต้องว่าอย่างนี้นะฮะอาจจะรายละเอียดอาจจะไม่ดีเท่าแบรนด์ดังแต่ก็ ดีในระดับ Heavy Duty นะครับอย่างที่เขาโฆษณานะฮะอ่ะต่อไปมาดูนะครับเจ้ารุ่น ห้าสี่ศูนย์ ซี นะครับเป็นรุ่นปากแหลมนะ ตัวนี้มีราคา สี่ร้อย บาทนะครับที่ผมซื้อมา ราคาแพงกว่าตัว Heavy Duty เมื่อกี้อีกนะครับตัวนี้ ตัดได้ที่ diameter อยู่ที่ หกมิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างบอบบางกว่านะแต่ว่ามันเป็นงานที่แบบละเอียดไงสำหรับตัดงานละเอียดนะฮะปลายที่ว่าเรียวแหลมเนี่ยสำหรับเข้าซอกเข้ามุมสำหรับงานจัดดอกไม้หรือว่างานตัดที่ต้องการความละเอียดนะครับรายละเอียดอื่นๆเหมือนเจ้าตัว ห้าสี่ศูนย์ เอ เหมือนกันนะครับเหมือนเปลี่ยนแค่ลักษณะตรงใบตรงหัว นะฮะ นะฮะ เหมือนกันทำไมแพงกว่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทำไมแพงกว่าเจ้าตัวตัดกิ่งได้แบบขนาดใหญ่ก็ไม่รู้นะตัวนี้มันเหมาะสำหรับแบบนี้ฮะ สมมติคุณจะแบบตัดแต่งกิ่งต้นไม้อย่างเงี้ยฮะมี ซอกมีมุมเยอะแบบนี้ ครับ เราก็สามารถแบบเฮ้ยอยากตัดอันนี้ออกจังเลยตัดรากเราก็เล็มเข้าไปแบบนี้นะฮะอย่าลืมพับอันนี้เข้านะ เออเราก็เล็มเข้าไปครับ ชึบเหมาะกับกับตัดงานก้านขนาดเล็กๆนะฮะ ตัดชึบเข้าไป ตัด ชึบเข้าไปถ้าเอาตัว ห้าสี่ศูนย์ เอ มาเป็นยังไง ถ้าเอาตัว ห้า ห้าสี่ศูนย์ เอ มา มันก็จะเล็งยากนิดนึงนะฮะมันจะตัดงานละเอียดเงี้ยเห็นไหมฮะ ตัวปลายใบมันก็จะโค้งอย่างเงี้ยเออมันก็ตัดได้ไหมก็ตัดได้นะแต่ว่ามันก็จะ ตัดยากตัดลำบากกว่าแล้วก็เข้าได้ไม่ลึกกว่าในกรณีที่คุณแบบจัดช่อดอกไม้หรือว่าอะไรที่แบบ ต้องการเล็มรายละเอียดเล็กๆนะครับแบบเล็มชิบชิบชิบตัดก้านองุ่นตัดอะไรอย่างเงี้ย ก็ประมาณนั้นมันคือมันเป็นงานเฉพาะทางนะครับสำหรับเนี่ยฮะกรรไกรตัดกิ่งของแบรนด์ UNIOR หรือ UNIOR นะฮะ ก็ประมาณนี้สองอันนี้ก็อยู่ที่จบอยู่ที่ราคาประมาณ เอ่อเท่าไหร่อ่ะ เจ็ดร้อยแปดสิบบาทแปดร้อยบาทประมาณนี้นะฮะได้คุณจะได้กรรไกรตัด กัดกัดกัดทุย คุณจะได้กรรไกรตัดกิ่งนะครับมาสองอันแต่ถ้าคุณชอบหรือสะสมแบรนด์ดังนะครับจะไปเล่นของพวกสวงสวิตเซอร์แลนด์อะไรก็ไม่ว่านะอันนั้นก็อันนึงก็ รุ่นถูกของเขาเลยก็อยู่ที่ประมาณ เนี่ยแหละประมาณแปดร้อยบาทเหมือนกันแต่คุณก็จะได้แค่ แบบนี้อันเดียวนะครับในการใช้งานนะ ผมว่ายี่ห้อนี้ก็ไม่ขี้เหร่หรอกแต่ว่าเนื้องานก็คือจะหยาบๆนิดนึง จริงๆแบรนด์เนี้ยผลิต เขาต้นกำเนิดเขามาจากประเทศสโลวาเกียหรือสโลวาเนีย นี่แหละนะครับแต่เจ้าตัวกรรไกรตัวนี้มันไม่ได้ตรีไม่ได้ตรีไม่ได้ตี แบรนด์ว่า made in ที่ไหนซึ่งก็อาจจะ made in China ก็ได้นะครับก็ตามสไตล์นะฮะ ลดต้นทุนเนาะ อ่ะลืมนะครับขอเสริมนิดนึงนะสำหรับเจ้าตัวปากแหลมตัวนี้น้ำหนักจะเบากว่าเจ้าตัวปากโค้งนะครับน้ำหนักของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบ กรัมนิดๆนะครับไม่ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมส่วนเจ้าปากโค้งเนี่ย น้ำหนักเขาจะอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบกรัมเก้าสิบเอ็ดกรัมเกือบ เกือบสองร้อยกรัมนั่นเองนะครับผม โอเค ก็คงไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในโอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ